อ้าวดอกดอนอืม
อืม ลองมือพี่น้องโอ้โหพี่น้อง ป้าโถ อือหือ
เพิ่นสิว่าว่าเจ้าเป็นปอบซะบ่ละกินไงปานนั้นน่ะ
อือหื อ
ซอยๆแหน่
อือหือ อ่าแซ่บๆพี่ตอนยังไง
อื้อหื
เอาลองมึงเด้อพี่น้อง
อ
นี่นี่ ป้าโถ
อื้อหือ
อือหือ อือหือ
เอา บ่าวอุดร ส่งข้อความมา สงสัยสำนึกผิดบ่ ส่วนหยังจุกันบ่ว่าซั่นเอ้า <laughs> จุกันบ่สาวอุดรนั่น สงสัยย่านถือข่อยด่ามื้อวานมาหาตัวกินปลาเผาข่อยเออเดี๋ยวเดี๋ยว ข่อยสิจัดเหล้าให้ฟ้าเหลืองโลดเถอะเบิ่งรอบนี้ มักตัวคนตัวบ่าวอุดรเดี๋ยวเป๊กถ่าซะก่อน <laughs> โอ้ยเป๊กถ่าบ่าวอุดรก่อนโอ้ โอ้ โอ้ สู้ซ่า มาแล้ว ตามสั่ง
เข้าไปก่อนเด้อ
มาเข้ามาจ้าเข้ามาจ้าอ้าย อืม คือจังไหนก็ส่งข้อความมา
อันไหน
เจ้าน่ะส่งข้อความมาฟังดิ
เอาข่อยก็ ส่วนเจ้าจุเนาะ ข่อยย่านเจ้าเครียดมื้อนั้นข่อยเลยหาแนวมา แบบว่าบ่ให้เจ้าเครียดน่ะแหมจุเจ้าพอใจบ่ล่ะ
บอกเอ้ย จุจนฟ้าเหลืองโลด
เอาเลยบ่
เอาโลด
พร้อมแม่นบ่
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเนาะ นี่
อิหยัง
เอาซอยจุเนาะ
โอ้ย นึกว่าจุอย่างอื่น
เอาได้กินนี่ก็แซ่บดิ
โอ้ย
กินบ่ล่ะ
ว่าสิจัดให้ฟ้าเหลืองว่าซั่น โอ้ย
แซ่บๆนี่กินบ่
เออกินกินกิน
ไปพี่น้อง
อยากกินตับมันคือกันละ โอ้ยข่อยอะไรอยากกินตับคน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบอนนะครับคือเก่านะครับผมมื้อนี้นะครับผมมีหยังหลายนะครับผม
จ้า
ซอยจุนะครับในห้องเซาดอนเที่ยว
จุว่าซั่นโอ้ยว่ามันจุอีหยัง
แซ่บๆอ่าพี่น้องพี่อะโอ้โห
โอ้ย
เนื้อติดมันแซ่บๆพี่น้องอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง
อืม นี่ก็แซ่บแท้ล่ะ
บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง
เจ้าเตรียมมาหมดนี่
โอ้ยบ่ว่าแล้วอือหือนี่เฮาซอย
อื ม ปาดปลาอุดรแต่แซ่บแท้แจ้วเจ้าน่ะ
หอมลงก่อน อืม ซอยหอมลง
โอ้ยจุจะเสียไข่ด้วยเนาะ
ปาด จุคักๆแล้วนี่อืมนี่ซอยหอมลงเลยสาวอุดร
ปาด
ผักกับแกล้มมีแต่แนวแซ่บๆที่เฮามานี่
หม้อ
มีผักสังผักหยังหลายอย่างโอ้ยแซ่บๆเลย
อืม
โอ้ยแซ่บๆเลยนี่
แบบดีกูน่ะคนคนตวงลวงบ่ตวงลวงเด้อคนคักโอ้ยกระโดด
ซอย พูดนะพูดนะพี่น้องเฮีย อืมนี่ใส่ไปเลย
พอละมั้ง
ใส่เลยยังแซ่บ
กูสิคนแห้งแท้
เอา ปาดโถ
เอาไว้แก้มไง มันไปกับแก้มไงผัก
เขาขอกินตับกันเด้อ พี่พี่น้อง ตับโอ้โห พี่อือหือ
ขอกินตับ
ลองมึงดู ลองมือพี่น้องโอ้โหพี่น้อง ป้าโถ อือหือ
เพิ่นสิว่าเจ้าเป็นปอบซะบ่ละกินใหญ่ปานนั้นน่ะ
อือหื อ
ซอยๆแหน่
อือหือ อ่าแซ่บๆพี่ตอนนี้ไง
อื้อหื
เอาลองมึงเด้อพี่น้อง
อ
นี่นี่ ป้าโถ
อื้อหือ
อือหื อ อือหือ กัดบ่ได้เท่ากัน ข้าก็ขนาดเอาซอยให้
ซอยข่อยดีๆเด้เจ้าก็ได้ส่วนข่อยจุก็ได้
อือหือ ตับนี่ก็อยาก
กินแล้วล่ะหิวหิวแล้ว
อันนั้นอยู่ดิ ตับมันน่ะ เดี๋ยวเด้อ
อือ
เอานี่ไปนี่
เอาวางลงไตก่อนตัว
นี่
อืม
ซอยให้แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ อืม
เว้ยเว้ยจับดีๆข่อยย้านแจ่วร่วงเดี๋ยวนี้แจ่วเจ้าสิร่วง
จับดีๆ เอานี่
มันคือใหญ่แท้ล่ะตอนไปตอนมาก็ได้
ใส่รส ปาดหัว ใส่เลย
อ้าเจ้าซอยบ่น่ะตอนบ่น่ะ
เดี๋ยวจะไว้ก่อน
เออ
เอาซอยดีๆให้
เออซอยดีๆตัวเนาะ
อืม อืม
อืม ซอยอีกจักหน่อยแหน่น้อยๆกว่านั้นแหน่
นี่ละบาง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  ช็อตนี่นี่บางบาง
โอ้ยข่อยเป๊กท่าดอกซั่นน่ะ
เป๊กขาเป๊กขา
เป๊กท่าดอก เป๊กมาท่าเจ้านี่เครื่องมือเดี๋ยวได้นี่
โอ้โห <laughs> ปาดมันพี่น้องมันมัน
ตัวสิหมดอันนี้
ติดมันติดมัน แซ่บๆมือนี่
อืม
โอ้โหขอหยาดซอยก่อน มันมัน
อืม
คุณนะเนื้อกับแดงจึงครึ่ง
เนื้อแดง
อันนี้มันติดมันพี่น้องเอาไว้ก่อน เอาไว้อันนี้เนาะ
อืม โอ้ยหั่นอีกครึ่งให้ข่อยแหน่
เดี๋ยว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 
ข่อยก็อยากเนาะ
เออเดี๋ยวจะเข้า นี่เอา นี่
คุณน่ะ อ่อนซ้อนแจ่วเพียเพิ่น
แซ่บๆพี่น้องมือนี้ หูยคักเลยมือนี้ เนื้อ เนื้อติดมันอร่อยอร่อยนะครับผมอือหือ
บ่าวอุดรพากินเนื้อติดมันมื้อนี้
เนี่ยแซ่บๆเด้ เดี๋ยวบานอันนี้สิซอย ซอยตอนหน่อยๆสำหรับผู้ใดเฮ็ดแข้ว
เออสันตัวตอนใหญ่เลยเว้ย
เออนี่ นี่สำหรับผู้ใดเฮ็ดแข้ว
อืม อื้อหื
แซ่บๆแซ่บๆได้มื้อนี้
อ
อร่อยอร่อยเลย
น้ำลายอืดกึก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 
ฮะพี่น้อง วันนี้ซอยแบบคาเขียงเขาเอิ้น
อันเจ้าซื้อมาแล้วแม่นบ่
อันไหน
อันนี้เจ้าซื้อมาแล้วแม่นบ่
ซื้อมาแล
บ่ได้เซ็นนะ
้วบ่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 อันนี้กินแบบกินดีๆเลยมื้อนี้กินดีๆเลยนะวันนี้นะ
บ่ได้เซ็นยาย บ่
ไม่ได้กินแบบ
บ่แม่นแม่ใหญ่สีมานำฮอดห้องเด้อ
อืมบ่บ่บ่
ข่อยโดนทุกช็อต
อืม บ่บ่ โอ้ยแซ่บๆ นี่เอา
โอ้โห
อันนี้ก็วางไว้นี่แหละ
เออบ้างมันนะของเจ้าซะสัน
มา มาวางเหมือนเดิม เอามาเป๊กเอาเป๊กให้เฮาจักบาทดู
นี่นี่นี่โอ้ย
แค่ข้าวตัว
แก่ข้าว ไปจนวิน
เดี๋ยวเฮา เฮากินอันนี้นี่ โอ้โหพี่น้อง
โอ้มือกะสั่น
อือหือ
พ่อปะ
อืมของครับ
พ่อปะพ่อปะพ่อปะ
อือหือ
คอยจนวินเลย
แก้ข้าว
หลายช็อตหลายคอยจนวิน
โอ้ มาเงาพี่น้อง อ่า
ปาด
อื อ นี่
เจ้าสิบ่กลุ่มบ่ข่อยซะบ่ล่ะข่อยเมาเนี่ย
โอ้ย บ่เหลือผักพันเนื้อพันผักเขาเอิ้น
กินจังสิคือบ่
เนื้อโอ้ยมันน้อยมันหน่อยมันหน่อย
กินจังสิคือ
เนื้อพันผักพี่น้อง
อือหือ
นี่สดเลย อืม อือหือ อร่อย
สอนอยู่กับมั่งข่อยก็มีเด้อสอน
ครับ
นะ อือหือ
อืม อร่อยมาก
ตาซื่นมึงกึ่งอะ
อืม เนื้อติดมัน แซ่บๆอืม พี่น้อง อืม อืม เนี่ยมันติดมันอำลำ อืม
อืมเออ
นี่ใส่เข้าไป
เจ้าสีผักตัง
พี่น้อง อือหือ
อืม อ้าวดอกดอนอืม
อื ม
สุดยอดเป็นคนมักตับตัวตับตับตับ
อือหือ อืม
เอ้ย
กินโลดเขาว่าไปซื้อเมสีคนเจ้าเก่า
อ๋อ
อืมมา
มันบ่
แซ่บๆพี่น้อง อืมเงา
อืม
อือหือ
โอ้ยข่อยพันเงิน
อืม แซ่บ
อืม
อือหือ อร่อยมากวันนี้
ผักกาดหน่อย
อืม อืม เปรี้ยวๆขมๆว่าลงไป แซ่บเนาะเราทำ อืม
แซ่บแซ่บ
อืม เจียว
อืมอืม
อืม
อำลำ
อืม ผักอะไร
อือหือ
ยาว
อือหือเบิ่งข่อยเบิ่งข่อย
อือหือโดน โดนเจ้า
โดนแท้
เมืองพี่น้อง อือเมือง อือหือ
อะไรตอนเธอละข่อย
ครับ
อืมอืม แต่ใบมันตูมมันบ้างเนี่ย
ใบตุ่ม รายการกันเลย
เนี่ย
เป็นฝาดฝาด มันมันดีเนาะ มันบ่
จ้า
มัน อืมกินมุกรสเนื้อ นี่ สด เอาครึ่งหน่อยๆกับต้มไปด้วย อืม
ท่านใจ
อืม
มันบ่ทันใจ <laughs>
อืมครับ อืม อืม อืมเนาะ
นะ
มันเป็นต้นไงล่ะแต่ว่าซอยน้อยๆจริง
อืม อืม
แซ่บ
ข่อยพันต้นไม้
โอ้โหสุดอ่ะ อืมนี่
สิบบ่ฮะ กูน่ะ
ปาด ใส่ อืม อืม จังครับ อืมครับ
เป๊กเป๊กเป๊ก
อืม เป๊กเลยบ่
อืม
จิเมาว่ะ
อืมแล้วเป็นหยัง เมาฝนตกนอนนี่ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคำนี้ก่อนอืม
อืม เงินข่อยมึงนอนหลาย
แม่นดิ
อืม นอนห้องข่อยก็ได้
มื้อนี้เมาปานใดก็สิหนีอะแม่ยายศรีเราสิมา แซ่บอืม โบก
อืม ฝนก็ตกสิไปอีหยังเจ้าบ่เมื่อดอกนอนนี่ละ
ของแท้พี่น้องน้ำก็บ่มี
จะได้พิษ จะได้พิธีข่อยก็จะไปผูกแขนเอาดอก
เบ้ย
อืม เขาจะว่าล่ะถิ่มลงโลด
คักบ่
อืมสดน้ำมาเลย
อืม
อืม
พันพันพัน
อืมอืม
ปาดโถ เพื่อ อุ๊ย มัน ปาดมันซะนำ อืม อืมกึบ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  นี่ น้อง ปาดโถ นี่ใส่ไป
อื ม
อืม อืม แซ่บอ่ะ อืม
กึมกึมหรอบ่เจ้าเมาหรอบ่ หืม
โอ้ย หลายปึกหลายบอกแล้ว
เอาเร็ว มันเมาหรอบ่นี่ไหวบ่เนี่ย
เออแพง
หืม
เขาพกมาพร้อมนี่ โอ้ยสิ
อะไรส่งแต่ย่ำเลย
เออ
อืม
สิบ่ไหวแล้วดิ
อืมเอาก็แต่บ่เป็นหยัง
ไปเตรียมที่นอน
เดี๋ยวเอื้อยไปเตรียมที่นอนให้ละเอื้อยไปเตรียมที่นอนให้
โอ้ยทั้งยันไม่สีทั้งยัน
เบิดหนึ่งเบิดหนึ่งถาเบิดหนึ่ง
ทั้งยันไม่สีไม่น้ำมาน้ำเว้ยโอ้ย หลอดบ่นอกกูนะ <laughs> โอ้ยห้องก็เมาเว้ยโอ้มื้อนี้เสียท่าสาวอุดรคักคัก โอ้ยเตรียมที่นอนให้พร้อมพี่น้อง โอ้ยเมาเลยพี่น้องเออ
มาอุดร มาอุดร คอยเตรียมที่นอนแล้วแล้วไปไปนอน
อ่า
อืม เมาแล้ว รับแล้วบ่ได้เรื่องอีกแล้วงูนี่โอ้ยนายคักนายเนี่ย ว่าสิจุเบาเด้อคักๆโอ้ยเด็กหน่อยเมาหลับจ้อยบ่ได้จ้อยข่อยมื้อนี่โอ้ยสร้างว่าแท้